ฉันไม่มีมุกจะเล่นแล้ว แต่ก็กดไลค์หน่อยได้ไหม วันนี้ผมกะว่าจะไปเปิดร้านพิซซ่าขายให้คนในเมือง แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น มีผู้หญิงที่ด่ากัน ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งนี่จะมีคนประมาณ 5-7 คน อีกฝั่งหนึ่งจะมี 2 คน แล้วก็ด่ากันอย่างดุเด็ดเผ็ดมัน และพิซซ่าของผมนั้นก็ไม่ได้ขายก็มายืนดูคนด่ากันในเมือง โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเหตุการณ์มันจะจบยังไง ตอนจบผมได้ปั่นเขานะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูเหตุการณ์ต่อจากนั้นว่าเป็นยังไงต่อนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย <laughs> จะโดนด่าปะเนี่ย คนที่หล่อเหลาขนาดนี้เป็นของคุณนะ มาท่านผู้ชมผมจะพามาขายพิซซ่ากันวันนี้ สนใจหรือเปล่า คอนเซปต์ของร้านเราก็คือผู้หญิงเราจะให้ฟรีผู้ชายเราจะเอาเงินนะท่านผู้ชม เพลบอกว่าเดี๋ยวเขาเก็บแบบอะไรวะ ขายพิซซ่าครับ พิซซ่าบ้าพลังงั้นเหรอจะแม่สาวน้อยแกสนใจงั้นเหรอเอ้าแล้วแกเข้าไปในรถฉันไม่ได้ล็อกรถลืมล็อกรถเวรกรรมสนใจหรือไม่เรายังไม่ได้เปิดประตูร้านเลย พิซซ่าบ้าพลังสรุปแกจะลงจากรถฉันได้หรือยังนี่สาวน้อยฮือต้องหา item พิซซ่าก่อนแล้วขายแฮมเบอร์เกอร์ด้วยดีป่าวะพิซซ่าซื้อไหมโอ้ไม่โรคจิตอะไรวะ มาโรคจิตอะไร ว่า ขายพิซซ่าสนใจไหมมีครูคนหนึ่งปากดีมากๆ <laughs> อะไรวะสรุปจะกินพิซซ่าหน้ารอไหมเนี่ยซื้อเขาบอกโอเคผู้ชายเอากี่ถาดให้เราไปได้หรออะไรวะ ซื้อสรุปซื้อกี่ถาดพ่อหนุ่ม รู้สึกว่าลูกค้าจะมาซื้อร้านเราเต็มหรืออะไรให้เขามาดูร้านเรา1 ถาดโอเค เอาไป199 199 Robux ไม่ใช่ละ109โอ้ไม่เขาให้เงินผมเป็นกระสอบเลยเหรอ โอ้ไม่ กินให้อร่อยนะเอาแล้วแก๊งสาวน้อยหายไปไหนหมด โอเคเราขายพิซซ่าได้1ออเดอร์แล้วลูกค้าผู้หญิงยังไม่มีเลยมีแต่ลูกค้าผู้ชายมาเราไปขายพิซซ่าต่อ ค่อยไปเคลียร์กันที่อื่นดีจะเรียนอ้าว เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนคอนเทนต์มาดูคนด่ากันดีวะ ปากดีจัดไม่เป็นไรนะพี่อะไรวะ คนหนุ่มคนนี้เขาถือพิซซ่าผมไปไหนแล้วไม่รู้พิซซ่าบ้าพลังมาแล้วจะตะเรอเนาะถ้าในชีวิตจริงอะไรวะ เอ้เขาด่าอะไรกันวะ ผมจะได้ขายพิซซ่าไหมเนี่ย ด่าน้องเขียนป้ายเยอะไหม มันคงโดนรุม โรงเรียนวัดกำแพงเขามีปัญหาอะไรกันวะด่าน้องอะไรวะน้องเทยาแก8 ขวบ แกงสาวน้อยนี่เอาพิซซ่าไหมจ้าพี่ให้ฟรีเลยสำหรับผู้หญิง ตั้งเอาป้ายไปตั้งกันอะไรวะ แล้วก็จะตั้งป้ายด่าคุณครูพลอยบ้านหลังเนี้ย เค สรุปแกจะกินพิซซ่าไหมเนี่ย สรุปผมไม่ขายพิซซ่าแล้วผมจะมาดูคนด่ากัน พิซซ่าไหมครับ แล้วใครมาตั้งป้ายอะไรตรงนี้วะเนี่ยอะไรเนี่ยหมูเด้งสายพันธุ์ใหม่อะไรมาจากไหนเนี่ย เกี่ยมาตั้งป้ายอะไรบนถนนตาบ้าพลังเราแสดงว่าเรายังเข้าไม่ถึงลูกค้าฉะนั้นจึง เข้านี่เลยเข้าถึงลูกค้าแน่นอน จอดชนเลย นี่เราต้องเข้าถึงลูกค้าไม่ใช่นี่แบบประตูอยู่ด้านเนี้ย ใครบังอาจมาทำโรงเรียนอะไรวะผมขายพิซซ่าขายใกล้ชิดลูกค้าเลยที่กำลังยืนด่ากัน พูดเองนะเดี๋ยวตุยอะไรวะ ตุยลาย กลัวจังเลยไม่ตุยค่ะอะไรวะ เขามีเรื่องอะไรกันวะ แชทก่อนหน้านั้นอะไรไม่รู้ท่านผู้ชมผมเพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟเขาก็ดูเด็ดเผ็ดมันกันแล้ว ที่แรกผมไม่ได้สังเกตไงว่ามีคนด่ากันนะ เพราะว่าผมอุตส่าห์ตั้งใจจะมาขายพิซซ่าไป ครูไม่ล้างค่ะ ครูชอบด่านักเรียนอะไรวะ แล้วหมูเด้ง สนใจพิซซ่าไหมน้องหมูเด้งสำหรับน้องหมูเด้งเราให้ฟรีเลยเอาไปดีน้องหมูเด้งหมูเด้งไม่กินพิซซ่าแล้วลูก เปลี่ยนห้าพ่อ กลัวมากค่ะครูอะไรวะ คุณครูถือขวานเข้าบ้านแล้ว กลัวอะไรวะ ฮ่าฮ่าฮ่า อะไรอีกไม่ได้ขายพิซซ่าจะมาดูคนด่ากันเนี่ย กลัวอะดีแล้วเข้ามาถือขวานให้ผมทำไม โอ้ไม่นะ จะเป็นฆาตกรหรอเนี่ย ไม่แน่จริงว่า ใจเย็นๆผู้ชายบอกพวกเธออายุเท่าไหร่กันนี้ฮะอะไรน้องหมูเด้งเหตุการณ์ผมเดานั้นน่าจะเกิดมาจากคุณครูโรงเรียนนี้ไปแบนนักเรียนหรืออะไรไม่รู้ โอ้โหคุณครูผมใช้รถถังเลยเว้ย คล้ายๆว่าคุณครูคนเนี้ยไปแบนนักเรียนพวกนี้ก่อนหรือเปล่าแล้วนักเรียนพวกนี้ก็มาด่าครูหรือเปล่านี่ผมเดาเหตุการณ์ไม่ถูกนะ ไม่รู้เหมือนกันวะอะไรรู้ดีเรื่องชาวบ้าน ด่าไงคะ เล่นมารอครูพลอยมาสอนแล้วเนี่ยอะไรวะ มาด่ากูเฉย เสกหาพ่ออะไรวะ ขอถามก่อนพวกเธออายุเท่าไหร่ไม่ตุยเลยวะด่ากันทำไม ฮ่าฮ่าฮ่า พวกเราอายุ14โอ้ my god พี่ม.2 รอนี้ โอ้เล่นระเบิดเยอะกว่ามุงอา15โว้ยเหมือนกัน แล้วเขาก็สปอนบ้านหลังใหม่ละอ้าวแล้วบ้านทำไมอะไรวะ อร่อยไหมแก อร่อยไหมแกพิซซ่าเราอ่ะอันนี้แถมสนใจปะสนใจปะอ่ะแถม เอาไป แล้วเราก็มาดูคนด่ากันต่อ ตุยแล้วทำไงดีอาหมูเด้งปอยอจากอะไรวะทำมาวางของอะไรเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ของผมนะเดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดว่าเป็นร้านผมอีกนะผู้ชม อะไรอ่ะ อยากรู้ว่าพลอยไปทำอะไรให้พวกเธออะไรวะเออนั่นดิไม่รู้เหตุการณ์ที่แน่ชัดท่านผู้ชมผมไม่ได้เข้าข้างใครนะผมจะมายืนดูคนด่ากันแล้วเขามาวางอะไรใส่รถผมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว รถฉันไปเกี่ยวอะไรด้วยรถขายพิซซ่าฉันเอ้าเออดีๆที่มันไม่บักนึกว่าบ้านจะติดมาด้วยมีอะไรก็เล่ามาสิ บ้าน12อะไรวะรู้สึกว่าเขาจะเรียกเพื่อนเอาเดี๋ยวครูพลอย ไม่สปอนบ้านแล้วเหรอพิซซ่ามาแล้วจ้าสนใจหรือไม่ ร้อนแล้วเอาบังแดดเอาพิซซ่าบังแดดท่านผู้ชม พอ ทำไมแก๊งนี้ก็แต่งตัวเหมือนกันหมดเลยวะแล้วแกจะมาถือพิซซ่าตามฉันทำไมเนี่ยพ่อหนุ่มเสื้อดำคนนี้ไปจุดเกิดกัน
Wow.
เซิร์ฟนี้อย่างเถื่อนอะไรวะพอเถอะแกพอเถาะแก พอเถาะภาษาอีสานก็แปลว่าพอเถอะนั่นแหละท่านผู้ชมกินไหมกินไหมพิซซ่า แล้วประเด็นคือแก๊งนี่แต่งตัวมันกันหมดเลยนะท่านผู้ชมคล้ายๆกันหมดเลยเว้ยเป็นตรีมเดียวกันหมดเลยนะ หยุดแล้วกินไหมเนี่ย โอ้โหแก๊งเขามาเป็นแก๊งแบบ6คนมาลุมด่าคนเดียวเนี่ยนะอุ๊ยกลัวจังอะไรวะโอ้โคตรเก่งเลยอยู่กับเพื่อน ตอนนี้ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะโอ้โหเขาอยู่6คนมาด่าคนเดียวเนี่ยนะแต่ผมไม่รู้นะว่าคนแรกเขาไปสร้างประเด็นอะไรไว้ครูพลอยอะไรเนี่ยขนาดฉันตัวสูงไปจุดเกิดดีกว่าในเกมขับป้า อะไรวะฉันก็จะแต่งตัวเป็นผีที่ดีที่สุดอะไร ที่น่ากลัวที่สุดให้แกดูอะไรวะอะไรคนนี้เอาเงินมาให้ผมทำไมวะ ให้เราล่อนี้ สูงแต่นิสัยตัวสูงแต่นิสัยหมา สรุปไม่ได้ขายพิซซ่าละเอาละหมูเด้งหมูเด้งน่าจะเป็นเพื่อนครูพลอย จ้ารั่วเลย กระเทย อะไรอีกชะนีตอนนี้เขามีหลายเพศเนอะไปจุดเกิดดีกว่า ด่ากันทำไม มุงอเลสเบียนจะลงต่อเต่า พี่อายุเท่าไหร่หรอ เรา6 ขวบ เรา15โอ้ไม่พี่ม.3 ปะปะปะอะไรเขาจะชวนกันไปจุดเกิดแล้วครูพลอยไม่รู้ว่าออกเกมไม่ให้ครูพลอยอยู่ด้านโน้นเดี๋ยวเราต้องไปถามเหตุการณ์ว่าใครเริ่มก่อนนะท่านผู้ชมเธอ ตอนนี้ไม่ขายแล้วพิซซ่าใครเริ่มก่อน สรุปใครเริ่มก่อนแกผมต้องมาถามคนนี้นะยายหัวสีขาวอะไรก็ยายหัวสีขาวคืออะไรวะ หรือเขาหมายถึงคนหัวสีขาวแก๊งนั้นเริ่มก่อนเราถามเนี่ยว่าทำไมไม่ให้เราอุ้มอะไรวะจัดการให้หน่อยดิลุงเขาบอกผมแล้วสรุปใครเริ่มก่อนไม่รู้ผมอยากให้เขาด่ากันต่อ <laughs> แล้วชายเสื้อดำนี่ตามผมดีจังเว้ยไปขายพิซซ่าเนี่ยแกติดใจรสชาติพิซซ่าฉันเหรอตึงจัดอะไรวะนี่ไงเข้ามานี่แล้วเขามาทำอะไรกันเนี่ยเราขอเล่นกับพวกเธอได้ไหมใครเราเล่นด้วยเล่นด้วย <laughs> เล่นอย่างเดียวสนใจพิซซ่าฉันไหมเนี่ยขายพิซซ่าฮะ อยากได้ผมอะไรวะเก็บมากับฉันทำไมในคนเนี้ย แล้วใครมาขับรถเกรด ไอ้แก๊งนี้ก็แต่งตัวเหมือนกันวะจะเปิดสวนสัตว์ <laughs> ผมลาย แล้วเบคอนมานอนอะไรอยู่นี่ YTK ยืนนี่ดีกว่าล่ารถอะไร <laughs> คนอย่างปั่นเลยขี่รถพิซซ่าหน้ารอ กินบอกินบอให้ฟรีพิซซ่ากินหรือไม่แกมาอ้าปากตกใจความหล่อเหลาของเราเหรอเนี่ย ขอพิกัดตัวพวกเธอได้ไหม เอามาเขาบอกอ่ะให้ฟรีกินเผื่อดับร้อนเผื่อดับหัวร้อนได้อย่าไปด่าคนอื่น <laughs> แจกทุกคนไปเอาพิซซ่าไม่ด่ากันแล้วเหรอ หรืออะไรไม่เอา แกไม่เอาคนเดียวฉันให้เพื่อนแก4 คนหมดละเธอยุ้งทำไม ออกไป บังอะไรวะไม่ออก แกจะมาเดินตามฉันทำไมเนี่ยคนเนี่ยแกเป็นลูกค้าแกติดใจพิซซ่าฉันเหรออ่ะฉันแถมให้แกก็ได้ไม่แถมละล้อเล่นเบื่อคนแบบนี้ว่ะ
Wow.
คนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิด หน้าสีเหลืองอ่อนว่างเปล่าเปลี่ยนเซิร์ฟ <laughs> แต่งตัวเหมือนกันจริงๆนะท่านผู้ชมเว้ยผมโคตรชอบเลยคนแต่งตัวแบบธีมเดียวกันออก ผมมาดูว่าผมจะโดนด่าหรือเปล่า ออกออกออก <laughs> เอาออกไปทุกคนละ <laughs> เรียบร้อย คนที่มาถามจะเข้าแก๊งหลบแก๊งนี่ก็ออกมาละเนี่ยคนนี้ตามผมตลอดเวลาเลยแกติดใจรสชาติพิซซ่าฉันเหรอแล้วด้านนี้อะไรวะเนี่ยแก๊งครูเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะตามเราทำไมอ่ะ นายสนใจพิซซ่าเหรอสนใจอีกแล้วเหรอไอ้นี่ก็ทำจังเลยฮะ อะไรวะน่าจะครูพลอยคนเมื่อกี้นี่สนามรบที่แกร่งที่สุดยังไม่พอใช่ไหมอย่าบอกนะเขาไปเล่นกัน map อะไรนะจำชื่อ map ไม่ได้ที่มันต่อสู้กันอนิเมะกลับมาจุดเกิดรู้สึกว่าแก๊งนี้เขาก็ยังไม่ออกท่านผู้ชมเขาวาร์ปกลับมาแล้ว <laughs> ปั่นอย่างเดียวไม่ขายแล้วพิซซ่า <laughs> แล้วพ่อหนุ่มคนนี้ก็มาเต้นกับผม เซิร์ฟเดิมนี่ <laughs> ในบอกเปลี่ยนเซิร์ฟมันมาโผล่เซิร์ฟเดิมอะช่างมัน ใช่ เขาตามเรามาฉันไม่ได้ตามฉันอยู่เซิร์ฟเดิมนี่ฉันจะตามแกไปได้เหรอออก <laughs> เรามันพิซซ่าหน้ารออยู่แล้วเอาเขาออกไปละ2 คน3 คน <laughs> เรามารักษาความสงบไงไม่ให้คนด่ากันเอาเริ่มออกไปละฮะอะไรวะอันนี้ไงคนที่มีเรื่องกับเขาก่อนหน้านั้นผมจำได้ใช่ไหมไม่รู้ไปไหนกันเบิร์ด <laughs> ลูกแกจะพิมพ์ภาษากลางหรือภาษาอีสานไปไหนกันหมดเงินละ รู้สึกว่าเหตุการณ์จะเงียบสงบแล้วท่านผู้ชมแก๊งนี้ก็ทยอยออกกันแล้วเขาก็ไม่ได้ทะเลาะกันหลังๆมา สรุปพิซซ่าผมก็ไม่ได้ขาย เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยขาย มาดูคนด่ากันมาท่านผู้ชมนี่ก็ขอจบคลิปนี้นะถ้าใครชอบก็บอกกันแล้วก็แชร์กับ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคร้านพิซซ่าบ้าพลังผมก็ขอปิดร้านไปก่อนถ้าใครชอบก็บอกกันแล้วก็แชร์กับ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคแล้วก็ผมบ๊ายบายจัดไปโอเคไม่เลวไม่เลวเก่งไม่อยู่ตามฉันอีกเลยเนี่ยนะครับผมบ๊ายบายจัดไป